นี่ ตอนนี้ก็เตรียม โอ้โห
แก๊สเปิด
เต็มหม้อจริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็ยุบลงเนาะ
ถ่ายรูป มะงู
อืม
หรือว่าเห็ดชะเง้อนั่นเองนะครับ
อืม ครับบักพริก ขั้นตอนต่อไปนะคะ
ใส่ปลาแดกนะครับ
อ่ะทัพพีเห็นยัง
เป็นปลุกนี่วะ เห็น
เออปลุกนี่แหละ ปลาร้านะคะ ปลาร้า โอ้โห สิคักสิเนี่ย
ปลาร้าครับผม
กิน กินแรงมาก
หอม
กินหอมค่ะ ปลาร้าหอมมาก
ปลาร้าปลาร้าขวดมีป่ะครับเขาว่ามีตำหงน้ำบอมป่ะวะ เอามาเอาขวดมาผสมน้ำกัน
สายตา เออเอา
เอาเอามาใส่ผสมกัน
เอามาใส่ผสมกันค่ะ
ตำหงน้ำบ่ครับตำหงน้ำบ่นี่
จะได้นัวๆบ่มีบักฮุง
แม่มีหงบ่ ตำหงน้ำจังแซ่บ
ตำบักฮุงนำ อืม
แค่ดอกยางครับเมื่อกี้
นี่เด้ อืม
ใส่ปลาแดกขวดเรา
เดี๋ยวเราไปเอามาอยู่ ตำบักหุ่งกับแกงเห็ดเด้
ตำบักหุ่งกับแกงเห็ดเด้ครับ
เข้ากัน
อันนี้ผงชูรสนะครับผม
โอ้ย
เจ้าเอาเอากล้องออกนะ อย่าอายเพิ่น
<laughs> เอาออกแค่ยัง
ใส่หลายแซ่บหลาย้
โอ ยกล้วยเอ้ย
โอ้ยมันบ่หลายซ้ำนี่
โอ้ยบ่หลาย
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ยุบ
อ๋อเหรอ เออ คิดไปเองได้เดี๋ยวว่ามันบ่หลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
นั่นใส่หลายแซ่บหลายอายมาก
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า
โอ้ ย เข้มเด้อหั่น
เอาอันตัวนั้นบอกไป
แม่ปลาร้าขวดอยู่ตรงไหนแม่
มันขาด
เอาไปลากขวดกับพ่อเอาขึ้นไปเมื่อกี้นี่เด้
เอา ใช่ละบัดนี้
เด้เด้ผม
อ๋อ นี่ นี่ปลาร้าขวดนะคะทุกคน
เอาแม่เราเอาขวดน้ำมาอยู่น้ำน้ำน้ำ
อ่ะ
ในแกงเห็ด ขวดน้ำอยู่ข้างล่าง
น้ำกินใส่แกงเห็ด
เอออัน โอ้โอ้เห็นแล้วได้แล้วครับได้แล้ว
นี่ไง อืม มึงตั้งแต่อันเกลือกับผงนัวกับพ่อแห้งเนาะ อันนี้จะขั้นตอนต่อไปต้องผสมกับปลาร้าขวดนะคะ พี่กล้วยบอกว่ามันจะนัวใส่กัน นัวเข้ากันดีนะคะแต่ท่านใส่หลายเด้อมันสิเข้ม
ร้อยผมก็ยัง
อันนี้คือเห็ดละโงกนะคะ พี่กล้วยบอกว่าเห็ดชะโงก
เห็ดชะเง้อ
โอ้เห็ดชะเง้อ <laughs> เห็ดชะเง้อเหรอกล้วย
ช่างเลยครับ สวัสดีครับผม ใส่ผักติ้วครับผักติ้วผมมีครับพี่น้องผักติ้วผมมีครับแม่เราบ่เก็บมานำเว้ย
ผักติ้วไม่มีค่ะ
แม่เราไปเก็บเห็ดเราบ่เอาผักติ้วมานำแต่ได้ได้ใส่
อ่ะผักผักอีตูมีไหมอ่ะ
ผักอีตู เอามาเนี่ย
มีใส่อะไรบักขาม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกนะคะทุกคนมาดูตอนสุกนะจ๊ะ
ตะไคร้ใส่ตะไคร้ไหม สวัสดีครับ มาพี่น้องครับผมได้ยินได้เสียงฟอดบอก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 แล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าสุกหรือยัง นี่โอ้โห เนี่ยพี่น้องครับ แกงเห็ดละโงก แกงเห็ดละโงกนะครับใหม่ๆสดๆนะครับ
ใหม่จากรถสดจากภูเหล็กไฟ
ไม่ไม่ ไม่ยังก็
ใหม่จากรถสดจากภูเหล็กไฟ
ไม่จากรถจังใดเดี๋ยวนี้บ่ได้ไป
โอ้ <laughs> ไม่
บ่ได้ใส่รถไปขายเด้อ
<laughs> ไม่จากอันนั้น
ไม่จากหม้อบ่
ไม่จาก บ่ไม่จากยัง
ไม่จากหม้อสดจากภูเหล็กไฟ
กะกะอิหยังก่อแม่เอิญนะกะบวยกะอิหยังไปใส่กะตาลใส่เฮ็ด
จากหม้อนี่ละมันไหม้จากหม้อนี่ละ มันใหม่ๆสดๆร้อนๆอยู่จากหม้อนี่ตอนนี้ <laughs> นะจะทำการชิมก่อนนะครับผม นะครับ ทางนี้เพิ่นก็กำลังสิ ตำบักหุ่งครับฝานบักหุ่งครับ
ตำบักหุ่ง
ให้มันแซ่บทั่วให้มันแซ่บเด้อให้มันสมกับแกงเห็ดผมเด้อ
โอ้ยข่อยแกงแซ่บอยู่แล้ว
เอาแกงแซ่บมาเด้
โอ้
ไผแกงเจ้าว่า
<laughs> ข่อยตำแซ่บอยู่แล้ว
โอเคนะครับผมพี่น้องก็ เดี๋ยวสิกินเพื่อดอกนะครับเดี๋ยวสิกินเพื่อนะครับ <laughs> ตาตาถามว่าพ่อๆกันเนาะว่าซั่นว่าเด็กน้อยสองตัวนี้พ่อๆกันเนาะเราว่า เป็นจังได๋พ่อบ่พ่อบ่คือจังได๋ครับ เออคือว่าจั่งซั้นเนาะบาดนี้เนาะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วแกงเห็ดค่ะทุกคน โอ้ แต่แซ่บแต่นัว ใส่ถ้วยแล้วเรียบร้อยนะคะ แสบใส่เลยบัดที่คำเดียว สุดแกงเห็ดคำเดียวแสบใส่เลย ไปกินกันเลยค่ะไปกินกันเลยนะจ๊ะ <laughs>
กล้วยหาแบบนี้วะเอาไปหาเฮ็ดชนะมือนึงเหรอ
หมู่เขากินอิ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเต็ม ทางทำไมมา โอ้
เผ็ด <laughs> เผ็ด
คำมึงมามาคำ
คำคิงมึงโอ
ปาด
้ยเผ็ดหลาย
เผ็ดหลายจนขิ้งฮ้อนครับ
โอ้เอาละเด้อบัด
ฮ้อนเบือดๆได้บัดนี้เฮ็ดได้แล้วแม่บัดนี้
เฮ็ดจังเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้จังสิเซา
ผมมีผมมีอันนี้ผมมียาอยู่
มีไหมคะ ยา
ยาหยัง
ไอ้ไอ้ไอ้อิหยังก็
เจ้าเคย
ฟ้าฟ้าทะลายโจรฟ้าทะลายโจร
โอ้โห
เจ้าเจ้าเคยเพชรบ่เดี๋ยวสิถามก่อนความรู้สึกเจ้าเคยเพชรบ่เกิดมาเป็นจนใหญ่โตปนี้เจ้าเคยเพชรบ่แบบว่าหน้านี่มึนชาเลยนะเคยอยู่บ่
บ่ครับ
เอ้ย
อันนี้แม่เพชรจนจนหน้ามึนเลยบ่นี่
จนมึนจนแบบ
แม่
มัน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 บรรยายบ่ถูกเจ้าบ่เคยเพชรมึน
บ่ บ่ บ่แม่นเลือดกำลังสูบฉีดบ่ครับ
ตาทะ เจ้าเคยเพชรเพชรมึนบ่เพชรมึนนะเพชรแบบว่าซาเบิดทางหน้าน่ะนะ
ชุบชีส
เฮ้ยมาสร้างบ้านเถอะเนาะบัดนี้แม่บ่บ่แม่นเฮ็ดตายเบื่อบ่บัดนี้
แม่ แม่
บ่มันมันเพชรแห้งเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดบ่แม่นมีเฮ็ด
จน จนจนความดันขึ้นเลยดิ
บ่แม่นถือเฮ็ดหลังงากบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอ้ยเห็นนางงามก็ค่ะค่ะ
นาซา
หนาหนาเราซ่าแล้วว่ะ
อืม
เราเผ็ดเราเผ็ดตำบักหุ่ง
จดตำบักหุ่งส่ง้
เฮ ย
อันนั้นว่าบึงบึงเอา
มีแต่แนวเผ็ดๆอันแกงแกงเห็ดนี่ประมาณอันทัพพีหนึ่งเนาะบักพริก
เนื้อตั้ง
อ่าบ่
แม่ว่าเผ็ดๆเนาะ
อืมโอ้ยแต่หนูยังเศร้ากินเนาะหนูแสบใส่
แม่นบ่
แม่นหนูแสบใส่หนูหูจะควมหนูก็เศร้า
หามันยาว
ที่แท้เพิ่นอิ่มกันเนาะเนาะกล้วยเนาะ
แม่นครับ
ตัดกิโลตัวนั้นก็ได้
โอ้ย
นี่ผู้ใดกินน้ำห้าวน้ำเบิดแล้วเมื่อย
นี่ไผกินน้ำตัวเขาอิ่มเบิดแล้วเบิ่งนั่งกินเบิ่ง
ถ้ามันกินอิ่มอิ่มอิ่มจนเบื่อเฮ็ดผู้
เบิ่งนั่งบ่เซากินผู้เดียวอยู่นี่แซ่บหลาย
อยู่ใน อยู่ในหม้อยังหลายอยู่แบ่งให้
คนละถุง
ป้าเฒ่าชิดกับไอ้พี่กิคนละถุง
โอ
อ่า
้
เอาไปหาเฮ็ดบ่มื้อนึงแล้วก็ยังแล้วก็เอาเมื่อผักแม่เจ้าเมื่อยามมื้อแลง
ครับผม
ตื่นมาแล้วก็ทำอีหยังแล้วก็มา
ครับ
แปดโมงกินข้าวแล้วก็มาเว้าเดียวคือเดียวอันนี้นะ
เจ้าเมื่อให้เขาต้มไก่ให้กินเด้อ
ใส่ใส่ซ่าบอกซ่ามาดีคิดเด้
บ่แล้วซามีแต่
<laughs>
ใส่ใบม่อน
ซาต้น
ว้าย
มีแต่ซาต้นครับ
ใส่ใบม่อนนี่ใบม่อนนี่ก็สุดยอดได้
บ่ใส่ซานี่ล่ะโซซาต้นนี่ล่ะ
ซาต้นบ่
ครับ
เว้าไปทั่วทีปหลาย
เอออีหลีแหล้ว
ซานี่เขาก็เป็นยาได้เนาะ
แม่นครับ
เขาไม่ได้อันนี้ได้
บ่ได้ผิดกฎหมายเด้อตอนนี้ครับ
ไม่ผิดกฎหมายได้เขาเริ่มจะทำแล้วนะ
ก็ปลูกไว้ถ้าใส่ต้มไก่ครับบ่ได้ปลูกไว้สูบเด้ครับปลูกไว้ถ้าใส่ต้มไก่ครับ
อ่า สูบก็ได้เป็นอย่างมันเป็นยา
บ่ผม สูบบ่เป็น
เอ้าใส่กองยาสูบก็ได้
บ่ฮู้ครับ
ตำบักหุ่งคือแซ่บ
เอาใส่ว่าเผ็ดคือ <laughs> ยังเศร้าใส่อีกอยู่บ่เนี่ย
เราเรามันแซ่บเนาะเราแบบเอาแม่เอา
มันสวงมันสวง
โต๊ะคันแม่นสร้างเมาเด้อ
อืมมันสวง
สร้างเมา
ก็คือจั่งเมาเหล้านี่ล่ะ
อืม กินแล้วมันสวงเพราะว่าแม่แบบว่าไปหาเห็ดย่างขึ้นออกกำลังกายมันเมื่อย
อืม รู้อยู่รู้ว่าทั้งเมาทั้งเมาก็ยังกินอยู่เหล้าอะนะคนนะก็คือจั่งนี่ล่ะรู้ทั้งรู้ว่าเผ็ดแล้วก็ยังกินน่ะเพราะว่ามันแซ่บ
มันแซ่บ
แม่นบ่แม่
มันแซ่บมันนัวพร้อมได้ เผ็ดก็สุดยอดแล้วก็นัวก็นัวค่ะ
อืมปลาแดกต้อนพวกกับปลาแดกขวด
สมัยนั้นดาวบันดอนมาเพิ่นเอาปลาแดกมาผากคนละขวดเด้
อืม
ดาวบันดอนมาพอเห็นเพิ่นเลยได้
อา มากกอกนี่บ่ครับ
เพิ่นเตี้ยๆน้อยๆนะโอ้ยยายจำลองบ่อันนี้เพิ่นว่า
อ๋อ
แควเพิ่นก็สิแม่นคือเพิ่นครับ ร้องเพลงอัน อิหยัง เสียงเราบ่คือเก่า
คนขี่หลังควายนั่น
อืม ก็ยังมีอยู่เด้อัน อัน อันเทปเก่าอีหยังที่เขาถ่ายว่าฮะมีมาเบิดมันออกทรงหมดเลยได้
แซ่บครับแซ่บ แกงเองแซ่บเองนะ
<laughs> เอากินให้มันเบิดเสียดาย
ครับ
โอ้ยจะเอ็ดเยอะเลยนะ
<laughs> พอแล้วว่าซั่น พ่อก็เซา